อ่ะ
มาช้อนมา
เอาชิมคนที่ไม่มีเมียชิมได้ครับใครที่ไม่มีเมียครับดูครับ คนที่ชิมครับจาวุฒครับยังไม่มีเมียครับ
ให้ดูครับ ว่ามันอร่อยแซ่บแค่ไหน
มันไม่เห็นหน้าพี่
เอาให้เป็นเห็นหน้าหน่อย นี่ครับ
โอ้มันไกลยัง ฮะ
โอ้โหเหงื่อด้วย
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวแล้วจ้ะ
เอา
โอ้จาวุฒทำหน้าสีแต่แบบนี้ไอ้เลาะบอก ผมไม่เอาแล้วจ้า ต่อไปอุมาครับอุมายังไม่มีเมียครับ
ชิมดู
โอ้ครับไม่กล้าตายครับคนที่สองครับ
มา
ซุ่มทำไมเรา
อุมา
เออผมว่าแล้วทำไม
อุมามีอะไรสั่งเสียไหมไม่มีนะ
สุดยอด
สุดะเลย
ไอ้หมูป่วย
เดินหนีแล้ว
หมูป่วยอ่ะ
หมูป่วยก็ยังไม่มีเมียครับกินได้ครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดการชิม
เอา
เดี๋ยวเงินเดือนเดือนนี้พี่แบ่งกับหมูตั้งนะพี่ขอนะ
ซิมเบิ้ง
พี่ขอนะ โอ้นะครับหมูป่วยจะมีชีวิตรอดหรือไม่ครับ
แบเกลจะกำลังจะทำการชิมแล้วนะครับ
โอ้ยเกือบ
อร่อยจริงไหม
อันเพื่อแล้ว
มันก็ร้อยๆแล้วอ่ะบอกแล้วออกอัวอัวอ่อย
เออ
หอมใบตอง
หอมใบตองไง
เหมือนไก่
พอก่อนพอก่อน
เอา ชิมเลยชิมเลย
ไก่พี่ไก่พี่นะได้แล้วนี่
ไก่ได้แล้ว
ไก่ได้ยัง
ปล่อยหุ้นครับ
ทำไมมันแดงๆอย่างนี้ นี่ไม่เขาไม่เรียกว่าเจาะไข่แดงอย่างนี้ครับ
เอาตับ
เฮ้ยทำเป็นกัดทำเป็นกัดหน่อยๆคือเด้อติดใจได้กูว่าเด้อ
มันก็เสียบด้วยเหรอเนาะ
เออติดได้ว่าเดี๋ยวคำใหญ่หลาย
เร็วมา
โอ้คำใหญ่หลาย ให้ลองชิมดิ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ละ
มีอะไรสั่งเสียไหมไม่มีนะ
เป็นไง
สุดยอด
แบเกลจะกำลังจะทำการชิมแล้วนะครับ
เอาตับ
เฮ้ยทำเป็นกัดทำเป็นกัดหน่อยๆคือเด้อติดใจได้กูว่าเด้อ
มันก็เสียบด้วยเหรอเนาะ
เออติดได้ว่าเดี๋ยวคำใหญ่หลาย
พี่แนะนำก็ไป
เราจะทอดไข่ใส่กระทะนี่ครับ
ครับพบกันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับชีวิตทหารชายแดนใต้ครับ เมนูวันนี้ครับเป็นทอดไข่นะครับ ทอดไข่ไส่ใบตองนะครับ เราจะจำลองเหตุการณ์ว่าวันนี้ไม่มีน้ำมัน เราจะทำยังไงเราจะทอดไข่ยังไง โดยที่ต้องไม่ใช้น้ำมัน บางคนบอกว่าไม่มีน้ำมันก็ต้มเอาก็ได้ บางคนบอกว่าไม่มีน้ำมันก็หมกเอาก็ได้ก็แล้วแต่ ทำได้หลายวิธีแต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทอดไข่โดยใช้ใบตองครับไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ก็เอาใบตองซ้อนๆกันหลายใบหน่อย แล้วก็เอาไข่ใส่ พยายามให้ใบตองมันสัมผัสผิวกระทะให้มากที่สุดนะครับเพราะ กลัวว่า ใบตองมันจะไหม้ครับ
มันมีผงประโยชน์
ไข่มันจะไม่สุก
เราจะทอดไข่ใส่ใบตองนะครับ
ทำไมเขาไม่พาคน
มันมีสองประโยค
แล้วอีกหลายคนที่สงสัยว่าทำไมต้องชื่อลูกพระเจ้าตากใช่ไหมครับ บางคนบอกว่า ถามว่าเป็นคนตากเหรอเป็นคนจังหวัดตากเหรอ ไม่ใช่นะครับ ที่เราตั้งชื่อ YouTube หรือว่าตั้งชื่อเพจว่าลูกพระเจ้าตากนะครับ ก็เพราะว่า เราเป็นทหารม้าทหารม้าจะนับถือพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นบิดาของทหารม้าครับ เราก็เปรียบเสมือนเป็นลูกหลานของพระเจ้าตากสินเราก็เลยตั้งชื่อว่าลูกพระเจ้าตาก ครับ ก็
เหมือนกัน
เป็นที่มาที่ไปของคำว่าลูกพระเจ้าตากนะครับ คือเป็นลูกหลานของพระเจ้าตากสินนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนจังหวัดตากนะครับ เข้าใจใหม่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังเข้าใจผิดก็ เข้าใจใหม่ครับ ลูกพระเจ้าตากก็คือเป็นลูกพระเจ้าตากสินนั่นนะ
ต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ว่าทหารม้าเรานับถือพระเจ้าตากสินเป็นบิดาของทหารม้าครับ เราก็เปรียบเสมือนเป็นลูกของพระเจ้าตากครับ โอเคนะครับ เข้าใจกันด้วยนะครับ
โดนจับเป็นตัวประกันนะใช่ เตรียมการชกตจชต
ไอตินแล้วไม่โทรตามไอตินด้วยเรื่องกินเรื่องใหญ่นะเนี่ย
เอาเห็นว่ามึงถูกจับเป็นตัวประกัน นี่เขากินอาหารแล้วเขาจะไป
ช่วยใช่ไหม
กินเสร็จแล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปช่วยเทนใช่ไหมทุบหม้อข้าวหม้อแกงเข้าตี
ทำไมมึงไม่ไปเรียกกันเทน
ทีนี้
กับรถป่ามันเมื่อกี้ไม่บีบแกเลย
ไอเทนก็ช่วยไม่ได้หม้อข้าวก็แตก
แล้วครับใกล้จะได้แล้ว ไข่ต้องพลิกไหมไม่ต้องพลิก
ไม่ต้อง เน้นนั่นจ้ะ
มันจะได้เลียใบตอง เดี๋ยวเราได้เลียใบตองด้วยอุ้ยจ้าอร่อยอร่อยเอาอีกจ้าว่ะ มันจะมีกลิ่นหอมของใบตอง เหมือนหมกไข่
มันคงพูดในใจนะเห็นแล้วนะ
มันพูดว่า
เหมือนกับจะพูดนั่นแหละ
ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะเราไม่มีน้ำมัน อุ้ยร้อน กดลงไปให้ใบตองมันติดกระทะให้มากที่สุด
เคสนี้ก็โดนเลย หาที่ท่าน้ำมันรูปน้ำมันอย่างน้อยเนาะ
เอาก็ยังว่าไม่มีน้ำมัน
ว่าได้หลอกก่อนอย่างน้อยเนาะ
เราเอาจริงเลยครับ เราไม่หลอก ไม่ใช่ว่า ไปซ่อนปลาแล้วเอาปลาไปขังไว้แล้วทำท่าไปซ่อนไปเจอปลาโอ๊ยไปจับใส่ สวิงเงี้ยสั่น วันทำท่าวานแห่ลงไปทั้งปลาขังไว้ไม่น้ำแล้ว เรา ทำจริงแสดงจริงไม่ต้องใช้ stand-in
ตัดผม
เออพรุ่งนี้ผอพลมานี่ใครเข้าสิบเวรมาพรุ่งนี้
ใช่ไหม
โอ้ได้วิ่งรายงานสิบในรายงานผอพลเลย
มากงร้อย
ฮะ
มากงร้อย
มาพี่เด้อ
บัว
โอ้โหกูสาห์ไปตัดผม
เกียร์มากงร้อย
ไม่ใช่มาตรงนี้อ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
โอ้เสียใจว่ะ
พอพ้นอ่ะ
ระดับนู้นก็จะมานี่ไง
เขาไม่มานี่หรอกเขาคนไม่มา มีแต่ผู้พันมาเดี๋ยวดู ครับ
โอ้สาซักผ้าได้เศร้าไหมสาซักผ้าแต่เช้าดู
พอดีพี่วุฒิไป
บ้านมูวิวอีกแล้ว
พอดีพี่วุฒิไปถ่ายวิดีโอที่ปุ่นนั่นเออ
ร้อยตีนั่นกับโม่พี่นั่นโอเค
เอาไปตองเอามา
ได้แค่นี้แหละมาเรามาชิมกันเลยทีนี้
ชิมอะไรจากข้าวเลย
เดี๋ยวใครยังไม่มีเมีย
เฮ้ยไม่นี่ออ
มีเมียชิมก่อนไอ้เลาะเร็ว
จบลาคลิปนี้
แกยังไม่อัดวิดีโอแกถ่ายรูปอยู่
จบลาคลิปนี้ผมมูโจ
มาช้อนมา
เออเอาทีนี้
เอาชิมก่อน
เอาชิมคนที่ไม่มีเมียชิมได้ครับเอาครับใครที่ยังไม่มีเมียครับดูครับ คนที่ชิมครับจาวุธครับยังไม่มีเมียครับ
เราจะชิมให้ดูครับ ว่ามันอร่อยแซ่บแค่ไหน
มันไม่เห็นหน้าพี่อะ
เอาให้เป็นเห็นหน้าหน่อยนี่ครับ
โอ้มันไกลยังฮะ
โอ้โหเหงื่อด้วย
ไข่ใบ
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวแล้วจ้ะ
เอา
อืม
โอ้จาวุธทำหน้าสีแต่แบบนี้ไอ้เลาะบอก ผมไม่เอาแล้วจ้าต่อไปอุมาครับอุมายังไม่มีเมียครับ
ชิมดู
โอ้ครับไม่กล้าตายครับคนที่สองครับ
มา
ซุ่มทำไมเรา
โอ้อุมา
เออผมว่าแล้วทำไม
อุมามีอะไรสั่งเสียไหมไม่มีนะ
เป็นไง
สุดยอด
สุดะเลย
นู่นเลยเลาะเดินหนีแล้ว
ไอ้หมู หมูป่วยอ่ะ
เอามึง
หมูโปยก็ยังไม่มีเมียครับกินได้ครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดการชิม
เอา
เดี๋ยวเงินเดือนเดือนนี้พี่แบ่งกับหมูตั้งนะพี่ขอนะ
เดี๋ยว
ซิมเบิง
ซิม
พี่ขอนะ
เออ
โอ้นะครับหมูป่วยจะมีชีวิตรอดหรือไม่ครับ
แบเกลจะกำลังจะทำการชิมแล้วนะครับ
โอ้ยเกือบ
อร่อยจริงไหม
อันเพื่อแล้ว
มันก็ลอยๆแล้วอ่ะบอกว่าออกอัวอัวอ่อย
เออ
หอมใบตอง
หอมใบตองไง
เหมือนไก่
พอก่อนพอก่อน
เอาชิมเลยชิมเลย
ไก่พี่ไก่พี่นะได้แล้วนี่
ไก่ได้แล้ว
ไก่ได้ยัง
ได้แล้วไก่
เออมันผมไม่ตรงนะ
บอกแล้วมันหอมฮะ
หอมจริง
เอาใส่จงใส่จานไปเลย
หอมใบตองไง
เหรอหมูตั้งกินยังตั้งมามีเมียแล้วก็กินได้ฮะ
อุ้ยอุ้ยเงียบปลอมพี่
เห็นหมูโจว่ามีไม่มีเมียที่กินได้หมูตั้งไม่กล้ากินเลยอ่ะ
โอ้นี้ให้เกียรติเฮียปองครับเจ้าของโปรเจกต์เซเว่นครับ
เอา
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใครจะหุ้นส่วนหุ้นได้นะครับ หมูตั้งปล่อยหุ้นครับ
ทำไมมันแดงๆอย่างนี้อะ
เออ
นี่ไม่เขาไม่เรียกว่าเจาะไข่แดงไงครับ
เอา
เอาตับ
เฮ้ยทำเป็นกัดทำเป็นกัดหน่อยๆคือเด้อเด้อติดใจได้กูว่าเด้อ
มันก็เสียบด้วยแหละเนาะ
เออ
อีกจะ
สีดาว่าเดี๋ยวโอ้คำใหญ่หลาย
เร็วมา
โอ้คำใหญ่หลาย ให้เราชิมดิ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ละละละเอาเลยจ้า
โอ้ยเราไม่กล้า
แสดงว่ามีเมียแล้วละ
เอากินกินกินนี่เลยบอกผม
จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ
โยมมากินผีนะ